ครับขณะนี้ สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ยกน้ำถวายได้เลยครับ วางได้เลยครับแบ่งไว้ดื่มไว้กินเป็น
น้ำแบ่งไปได้นะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้าน
ยี่สิบสามพรรษาผม
จะถวายพระคำหลวงปู่ ผมไม่ต้องกราบผมก็ได้นะครับ ผมอยู่วัดบางมะกงครับ ครับ
ตักเอาดอกไม้ให้หนูไหม
โอ้หลวงปู่ไม่ต้องกราบผมก็ได้ครับ
น้อย
จะไปลำปางครับ
บอกว่าหลวงตาถวายเลย
ถวายหลวงตา นับประคำตอนนี้ของทางเหนือนะครับนะ ผมใส่ตลอดใส่มาตลอดครับแล้วถวายหลวงตา เพื่อหลวงตาไปนับเวลาทำสมาธิเนาะครับเนาะ
ได้คุณแม่ขออนุญาตนะครับ
อะไรนะครับ ครับผม อ๋อสาธุ
ครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ไปไว้ที่วัดเนาะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไปไว้ที่วัดได้
ครับ
คนที่ท่านใช้ได้ก็ไป จับไปถวายท่านถวาย
ได้ครับโมทนาบุญกับ
คุณตาท่านลองใส่ประคำนะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> หลวงตาท่านคล้องลองคล้องประคำดูนะครับเมื่อกี้จับภาพไม่ได้ทำรับชม <laughs> ไม่ทันเท่าไหร่นะครับ ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็จะมีแต่ป่าเขานะครับ แต่ป่าไม่ได้ภูเขานะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตนะครับ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีญาติธรรมนะครับที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น ตลอดเส้นทางนะครับ ถนนเส้นนี้จะแคบนะครับสองเลน นะครับถนนทางนี้จะแคบสองเลน เป็นถนนสองเลนนะครับ ครับก็ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดกิโลนะครับจะถึง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเหลืออีกสิบเอ็ดกิโล นะครับดูจากหลักกิโลนะครับ เทศบาลตำบลแม่นะนะครับ นะครับ ตรงป้ายนี้นะครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคลนะครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคล น้ำแบ่งไว้ดื่มไว้ทานเป็นสิริมงคลได้นะครับพวงมาลัยเก็บไว้บูชาเป็นสิริมงคล
เทศบาลตำบลแม่นะ บ้านแก่ง ปันเต้านะครับ ครับหมู่บ้านข้างหน้านี้นะครับบ้านแก่งปันเต้า ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บ้านแก่งปันเต้า ครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึงด่านแล้วนะ ขณะนี้ สิบนาฬิกา สี่สิบสามนาทีนะครับ สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึงด่านแล้วนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับที่ด่านนะครับ
ยกน้ำนะครับยกน้ำรอเลยครับ
หลวงตามาถึงยกน้ำนะคุณแม่นะ หลวงตามาถึงยกน้ำขึ้น ครับผม
อย่าลืมกดบอกด้วยนะแม่เนอะบอกด้วยจ้า
ถอด ถอดหมวกด้วยคุณแม่ ถอดหมวกด้วยนะครับ
โมนาบุญทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับท่านใดจาริกธุดงค์นะครับ มาถึงด่านตรวจ แก่งปันเต้านะปันเตานะครับ นะครับนี่ ท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงที่นี่นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
นะคะ ถ่ายทอดสดนะคะ มารอตั้งแต่ตีสี่แล้วค่ะ
โอ้มารอตั้งแต่ตีสี่แล้วนะครับ
ลงดอยมาตั้งแต่
อ๋อนะครับในในช่วงที่รอนี่ พี่ไปดูดูทางไหนครับ
ดูผ่านเพจนะคะ
เพจอะไรครับ
เพจตั้มดั้มซิ่ง
ผมนี่ตั้มดั้มซิ่งพี่สวัสดีครับผม ท่านบอกว่าดูผ่านเพจตั้มดั้มซิ่งนะครับ มาตั้งแต่ตีสี่มารอหลวงตาว่างั้นนะครับ ท่านบอกว่าดูผ่านเพจตั้มดั้มซิ่งมารอตั้งแต่ตีสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับ สิบโมงสี่สิบสี่นาที ท่านมารอตั้งแต่ตีสี่นะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบสี่นาทีนี่ก็พี่ๆทหารนะครับที่มารอถวายน้ำหลวงตาบุญชื่นนะครับ สาธุสาธุครับผม ยกน้ำด้วยนะครับ สาธุสาธุครับผม นิมนต์หลวงตา
รถพยาบาลเราจอดข้างในก็ได้ เจ้าหน้าที่
ก็ร่วมส่งหลวงตา ถึงที่พักเท้าช่วงเที่ยงนะครับได้ทำ นะครับสำหรับ เช้านี้หลวงตาท่านก็พักเท้าช่วงเที่ยงนะครับที่ด่านปันเตานะครับ เพื่อที่จะให้กู้ชีพกู้ภัย แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนะครับพยาบาลได้พัก ทานข้าวน้ำนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อย่างนานหนึ่งชั่วโมงอย่างไม่นานก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับหลวงตาท่านพักที่ห้องยุทธการนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ